นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องฟังและการร้องเพลง อ่าใครฟังเพลงไม่รู้เรื่องบ้าง อะแบมรู้เรื่องไหม บี แอล เหรอ แล้วใครร้องห้องนี้ใครร้องเพลงได้ทามยาย่าใครอีก
ตอน
ตอน
ร้อง
อ่ะเดี๋ยวครูมีเพลงให้ฟังแล้วให้นักเรียนตอบเดี๋ยวให้นักเรียนฟังว่าจะเข้าใจยังไง
ตอบแชทอ้ายแน่ก็ได้ ขอให้ใจอ้ายรู้สึกดี บ่ทันเศร้าสายอ้ายรับสายอ้ายได้บ่คนดี ฮู้อยู่ว่าตอนนี้
อ่ะโล ถามนะคนนั้นนะ
หมอหมอมาแล้วหมอมารักษาคนป่วยเก้าเก้าหนูตกคำถามหนูไม่ได้
ใครเก้า ใครเลขที่เก้าใครเลขที่เก้า
ใส่แบนเลย ยาสิบห้าไปก่อนเป็นคุณยายเฮ้ยไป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 
เอาห้ายกมือ อ้าว เพลงที่ครูให้ฟังเมื่อกี้ เราฟังแล้วเรามีความรู้สึกยังไง ฮะ เรารู้สึกอะไรความรู้สึกเศร้ารู้สึกเศร้าแล้วเรารู้ไหมว่าเพลงมันเป็นเพลงแบบไหน ช้า กลางหรือเร็วหรือว่าหรือว่าเร็ว จังหวะที่ฟังเอาช่วยเพื่อนตอบหน่อยเป็นยังไงครับ ช้าอ่าเพลงช้าแล้วมันให้ความรู้สึกแบบไหน เศร้า
หนูร้องได้เลยครับหนูมีเพลงที่หนูร้องไปหนูร้องไห้
ของพี่
แสงสีกับสิ่งที่สวยสวยรู้เสื้อราตรี ใจดีบอกซ้ายขวา เสียงสีสันเป็นเพลงหัวใจทั้งคืน
เต้นได้ไหมเต้นได้สามเพลงที่นักเรียนได้ฟังเมื่อกี้มีความรู้สึกยังไงบ้างอ้าวทีละคนใครตอบ สนุกใครอีกตอบ มานีเหรอเอาคิว
เต้นเร็วเกิน
อ๋อเร็วเกินจังหวะเป็นยังไงคิดว่าจังหวะเพลงเมื่อกี้เป็นยังไง
ปานกลางไม่เร็วเกินไม่ช้าเกิน
อ่า ปานกลางไม่ได้เร็วมากแล้วก็ไม่ได้ช้านะครับปานกลางประกอบของการขับร้องเพลงเนี่ยมีแค่สามอย่างสามอย่าง
เสียงจังหวะทำนอง
หนึ่ง เสียง สองทำนองสามจังหวะเห็นไหมจังหวะคืออะไรจังหวะคือการเคลื่อนไหวที่สม่ำเสมอ กำหนดไว้ไปแล้วว่ามันช้าหรือว่าเร็วอ่ะเห็นไหมฟังไหม
ถ้าหนูไม่เคยฟังหนูตีเลยไม่ได้เลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองปรบมือตามจังหวะเพลงนี้ เออดีเยี่ยม ลงจังหวะไหม นี่ กิจกรรมให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับแล้วก็วันนี้เราเรียนเรื่องอะไร การ เขียนและการขับร้องแล้วก็อ่าร้องเพลง ทีนี้จะให้ฝึกร้องเพลงอะไรก็ได้หน้าชั้นโอเคไหมครับจะให้ครูแบ่งให้หรือว่าแบ่งเอง ให้ครูแบ่งให้หรือแบ่งเอง
ให้ครูแบ่งให้
อ่าครูแบ่งให้โอเค
ถ้าถามว่ารักเท่าไรจะตอบให้ฟัง ถ้าถามว่าห่วงเท่าใดจะตอบให้ฟัง เข้าระยะทางไกล กัน ไกลแค่ไหนก็ และกัน แม้ ก็ไม่ จากวันนี้จะมีเรา เรา จำไว้ ตลอดไป ไม่ หากมีเรา จะมีเราใน และไม่มีเวลา เป็นเก้าอี้ต้องมีสีขาเป็นกีตาร์ต้องมีหูซ้ายเป็นเจ้าหญิงต้องมีเจ้าชายเป็นอะไรก็ได้เป็นวงแหวนแล้วก็ดาวเสาร์เป็นผู้หญิงคนก็ต้องมีเขาเป็นฤาษีคนซาลาเปาเป็นอะไรก็ได้แค่มีเธอ ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันจะตัวไม่เบาจมูกยาวๆเป็น มีหยดไหลงวงมีหางงามีหูมีตาหางยาว